สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง มากินข้าวแอ๊บจิ้นหมูนำกันครับผม
เอ้า ยาวยาวปะเนี่ย เดี๋ยวครับผมลูกโดดลูกโดดพี่น้อง เหนียวผม
เขานั่งกินเขา
เพ็ดบักเพ็ด
แอบกินแอบกิน
กินบกพางเนี้ยมื้อนี้
มากินข้าวตอนเช้านำกันเด้อครับผม อยู่
บอกว่าขอว่า
นี่ครับนิคมภาคเหนือครับผม ลำพูนพี่น้องมาเซอร์วิสงานพี่น้องเอ้ย ได้อันนี้กินอาหารเหนือเขาเอิ้นแอ๊บจิ้น หมูเพิ่นว่าครับผมพี่น้อง แล้วก็มีย่างจิ๊นเพิ่นว่า ย่างจิ๊น แซ่บแซ่บนำกันครับก็แซ่บอีหลีเด้อครับผมเมนูนี้บ่เคยกินจักเทื่อเพิ่งเคยกินแอ๊บจิ้นเพิ่นว่าครับผม กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเป็นตาแซ่บครับผม มากินนำกันเด้อครับผม แซ่บแซ่บครับ ขออนุญาตกินก่อนเด้อครับพี่น้อง
สามเดือน